พระธรรมมัทธิวบทที่สิบสอง ในคราวนั้นพระเยซูเสด็จไปในนาในวันสะบาโต และพวกศิษย์ของพระองค์หิวจึงเด็ดรวงข้าวมากินแก้หิว เมื่อพวกฟาริสีเห็นเข้าจึงทูลพระองค์ว่า นั่นแน่ศิษย์ของท่านทำการซึ่งต้องห้ามในวันสะบาโต พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า พวกท่านยังไม่ได้อ่านหรือซึ่งดาวิดได้กระทำ เมื่อท่านและพรรคพวกอดอยาก ท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า รับประทานขนมปังหน้าพระพักตร์ ซึ่งท่านหรือพรรคพวกไม่มีสิทธิ์จะรับประทาน ควรแต่ปุโรหิตพวกเดียว ท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านในธรรมบัญญัติหรือที่ว่าพวกปุโรหิตในพระวิหารย่อมละเมิดกฎวันสะบาโต แต่ไม่มีความผิด แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า ที่นี่มีสิ่งหนึ่ง เป็นใหญ่กว่าพระวิหารอีก ถ้าท่านทั้งหลายได้เข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ท่านก็คงจะไม่กล่าวโทษคนที่ไม่มีความผิด เพราะว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้า เป็นใหญ่เหนือวันสะบาโต แล้วพระองค์ได้เสด็จไปจากที่นั่นและเข้าไปในธรรมศาลาของเขา มีคนหนึ่ง มือข้างหนึ่งลีบและคนทั้งหลายถามพระองค์ว่า การรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นต้องห้ามหรือไม่ เพื่อเขาจะหาเหตุฟ้องพระองค์ได้ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านมีแกะตัวเดียวและแกะตัวนั้นตกบ่อในวันสะบาโต ผู้นั้นจะไม่ฉุดลากแกะตัวนั้นขึ้นมาขึ้นหรือ มนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียว เหตุฉะนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโต แล้วพระองค์ตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออก และมือนั้นก็หายเป็นปกติเหมือนมืออีกข้างหนึ่ง ฝ่ายพวกฟาริสีก็ออกไปปรึกษากันว่า จะทำอย่างไรจึงจะฆ่าพระองค์ได้ แต่พระเยซูทรงทราบจึงได้เสด็จออกไปจากที่นั่น และคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไป พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายโรคสิ้นทุกคน แล้วพระองค์ทรงกำชับห้ามเขา มิให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใด ทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นไปตาม คำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า ดูเถิดผู้รับใช้ของเราซึ่งได้เลือกสรรไว้ ที่รักของเรา ผู้ซึ่งเราโปรดปราน เราจะเอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้ ท่านจะประกาศความยุติธรรมไปให้แก่บรรดาประชาชาติ ท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ร้องเสียงดัง ไม่มีใครจะได้ยินเสียงของท่านตามถนน ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้วท่านจะไม่ดับ กว่าท่านจะได้นำความยุติธรรมให้มีชัยชนะ และบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่าน ไว้กับท่าน นะครับพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยก็ ฝั่งพวกเรา ส่วนมากจะโฟกัสไปที่ วันสะบาโตนะครับเรื่องของการ ที่ไม่ห้ามในการทำดีในวันสะบาโตนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามอง ให้กว้างหน่อยเนี่ยในเหตุการณ์ตอนเนี้ยคำสอนของพระเยซูอันเนี้ย คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่วันสะบาโตนะแต่เราเห็นเป็น เป็นเป็นภาพของแนวคิดหลัก เป็นภาพของ concept หลักเลยนะในการที่พระเจ้าบอกว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา คือพระเจ้ากำลังบอกว่า คือพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระองค์เป็นความรัก พระองค์มีพระลักษณะ หนึ่งคือ มีความเมตตากรุณา ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เวลาพระเจ้าทรงกระทำเนี่ยพระองค์ก็ทำตามพระลักษณะของพระองค์นะฮะแม้กฎเกณฑ์กฎระเบียบถูกตั้งเอาไว้นะฮะ มันก็มีมนุษย์เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบเนี่ยมนุษย์ก็จะยึดตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะโดยไม่ได้สนใจว่าเอ้ยมีที่ไปที่มาหรือไม่ได้มีความนำความเมตตาเข้ามาใส่เอาไว้นะฮะต่างแตกต่างกันนะกับพระเจ้าที่พระองค์ทรง มีความเมตตากรุณาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ที่ที่มองแล้วก็ คือมีความเป็น เอ่อจะบอกว่ายังไงดีมีความเข้าใจ ในมนุษย์มีความ เข้าใจดังนั้นกฎเกณฑ์ของพระองค์จะบอกว่าประนีประนอมก็ไม่ใช่ประนีประนอมนะแต่กฎเกณฑ์ของพระองค์มีมีการยืดหยุ่นด้วยด้วยกฎเกณฑ์แห่งความรักนะฮะซึ่งแตกต่างจากการประนีประนอมในในในบาปหรือในการกระทำตามคำสั่งของพระเจ้านะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะยกยกตัวอย่างในตอนนี้เนี่ยซึ่งพระคัมภีร์ พวกปุโรหิตมา ทักท้วงมาแย้งว่าพระเยซูสาวกของพระองค์เนี่ย ทำการต้องห้ามนะ ในการที่เขาไปเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตมามากินแก้หิวเนี่ยเออ นะ เนี่ยก็ในในการที่มาเด็ดรวงข้าวพระเยซูจึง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 สอนจึงบอกกับเขาไปนะโดยที่พระองค์ก็ไม่ได้ไม่ได้โต้แย้งด้วยเรื่องของสาวกของพระองค์แต่พระองค์ยกตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิดนะ ซึ่งกษัตริย์ดาวิดตัวอย่างนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของวันสะบาโตใช่ไหมครับเป็นเป็นการที่ดาวิด ไปนะตอนนั้นตอนที่ดาวิดหลบหนีจากซาอูลนะฮะ ตอนที่ซาอูลเริ่มที่จะตั้งต้นที่จะ คิดปองร้ายดาวิดดาวิดก็หนีไปนะแล้วก็เมื่อหนีไปดาวิดได้ไปถึงพระนิเวศแห่งพระเจ้าแห่งหนึ่งแล้วก็ไปขอขนมปังหน้า พระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยคือขอกับปุโรหิตปุโรหิตก็เอามาให้ปุโรหิตก็เอามาให้ทานด้วยนะฮะซึ่งถามว่าเอ๊ะมันผิดยังไงนะมันเพราะว่าสิ่งนี้มันผิดต่อธรรมบัญญัติตามธรรมบัญญัติแล้วขนมปังหน้าพระพักตร์เนี่ย คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เอามากินได้นะน่าจะต้องเป็นเอ่อมันจะมีส่วนบริสุทธิ์ที่ไม่มีใครกินได้แล้วมันก็มีส่วนที่เป็นของปุโรหิตเท่านั้นนะที่ที่จะทานได้นะแต่ดาวิด ก็ไปขอมากินนะแล้วก็พระคัมภีร์ก็ไม่เคยพูดว่า พระเจ้าโกรธพระเจ้าลงโทษดาวิดอะไรนะพระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าสิ่งสิ่งนี้ผิดนะแล้วพระเยซูก็ก็ไม่ได้ได้พูดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้นะเราจึงเห็นว่ากฎเกณฑ์ของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่า พระเจ้าจะตัดสินด้วยด้วยด้วยกฎแบบนั้นนะแน่นอนถ้าเกิดว่า ประชาชนหรือว่าดาวิดอยู่ดีปกติเนี่ยแล้วไปไปกินขนมปังหน้าพระที่นั่งเนี่ยหน้าพระพักตร์เนี่ยก็ไม่ถูกต้องแน่นอนเป็นการไม่ ไม่รู้ควรนะเป็นการไม่ให้เกียรตินะเป็นการ ที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเวลานี้ในเวลานั้นเนี่ยคือเวลาที่เขากำลังหลบหนีนะเป็นเวลาที่ เขากำลังหนีการไล่ล่าแล้วจะไม่รู้จะมีอาหารกินอะไรยังไงไหมนะแล้วเมื่อ เวลานั้นที่นั่นเข้าไปในพระวิหารก็คงจะมีแต่ขนมปังหน้าพระทิตหน้าพระพักตร์นะปุโรหิตก็จึงเอาขนมปังหน้าพระพักตร์มาให้ดาวิดกินนะเราจึงเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ตัดสินตามกฎตัวหนังสือแต่พระเจ้าดูแล้วพระเจ้าใช้ความเข้าใจใช้ความเมตตาของพระองค์ในการในการในการ ตัดสินเรื่องราวต่างๆนะครับหรือว่า แล้วจะบอกหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดนะฮะก็คือในตอนที่ บรรดาพวกปุโรหิตฟาริสีเนี่ยตั้งใจจะหาทดสอบตั้งใจจะ ทำให้พระเยซูมีปัญหาอีกนั่นแหละในการที่ไปจับหญิงที่ล่วงประเวณีมานะครับเพื่อที่จะให้พระเยซู บอกซิว่าจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ตามธรรมบัญญัติบอกว่าจะต้องเอาก้อนหินขว้างเธอให้ถึงตายนะฮะเราก็เห็นว่า สิ่งที่พระเยซูใช้เนี่ยคือคือกฎแห่งความรักนะคือพระองค์ก็ถ้ากฎของมนุษย์เนี่ยแน่นอนว่าขว้างผู้หญิงคนนี้ให้ตายนะแต่พระเยซูกลับถามคนเหล่านั้นว่าถ้าถ้าจะทำตามกฎเนี่ยก็ ถ้าพวกท่านไม่มีบาปเนี่ยก็ขว้างได้เลยใครไม่มีบาปก็ให้ขว้างคนนั้นก่อนนะสุดท้ายก็ไม่มีใครเหลือที่จะเอาโทษผู้หญิงคนนี้ได้นะเหลือแต่พระเยซูผู้เดียวที่ไม่มีบาปแต่พระองค์ทรงเลือกที่จะ ใช้ความรักนะในการที่ เลือกที่จะให้อภัยนะเลือกที่จะให้ผู้หญิงคนนั้นจากไปแต่ย้ำว่าอย่าอย่าทำบาปอีกนะฮะนั่นเราจึงเห็นว่ากฎเกณฑ์กฎหมายธรรมบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคือเพื่อให้เรารู้ว่าอะไร อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะฮะแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะ ตัดสินพระเจ้าจะใช้กฎเกณฑ์อ่า อ่ายังไงดีวิธีการใช้กฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าแตกต่างกันกับมนุษย์นะบรรดาปุโรหิต บรรดา ธรรมาจารย์ในสมัยนั้นที่พระเยซู ตำหนิไม่ชอบเขามากๆนะเพราะว่าเขาเอากฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าเนี่ยมาใช้ในการที่จะ หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองในการที่มากดขี่มาบังคับมาบีบบังคับ คนอื่นนะเพื่อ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 ตัวเองอ่ะเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเพื่อเกียรติตัวเองเพื่ออะไรของตัวเองแตกต่างกับพระเจ้านะครับกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าประทานให้เพื่อผลดีกับพวกเรา เพื่อเพื่อเพื่อเป็นผลดีกับผู้กับประชากรของพระองค์เพื่อที่ผู้ที่จะทำตามนั้นจะเกิดผลดีนะกฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าเนี่ยประสงค์ให้เกิด การดีให้เกิดผลดีนะครับเพราะฉะนั้น ในในการใช้กฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าในการใช้หลักการของพระองค์เนี่ยพระองค์จึงใช้ด้วยความเข้าใจใช้ด้วยความเมตตาใช้ด้วยกฎเกณฑ์แห่งความรักนะแตกต่างจากมนุษย์ที่ใช้ด้วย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 ท่าทีที่ที่ที่ขาดในความรักความเมตตาไปนะฮะนั่นเองนะจึงจึง จึงเป็นสิ่งที่แตกต่างกันของพระพระเยซูกับบรรดาปุโรหิตในสมัยนั้นนะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช่ไหมก็เป็นเรื่องของการรักษาโรคนะฮะนะคนคือพวกพวกนั้นก็พยายามหาเรื่องพระเยซูนะเมื่อเมื่อ กล่าวโทษในเรื่องสาวกทำผิดกฎวันสะบาโตพระเยซูตอบด้วยเรื่องของดาวิดนะแล้ว แล้วพระเยซูไม่ได้แค่นั้นเราเห็นว่าพระเยซูนั้นไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าคนเหล่านั้นจะจ้องจับผิดพระองค์พระองค์รู้นะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย กำลังจ้องจับผิดพระองค์ถ้าพระองค์รักษาโรคให้กับคนเนี่ยพวกนั้นก็ต้องยิ่งโมโหยิ่งแต่ว่าพระองค์สนใจที่จะทำการดีสนใจที่จะช่วยเหลือนะไม่ได้สนใจว่าปุโรหิตจะ จะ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 เห็นแล้วจะหาทางมาปองร้ายพระองค์จะมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระองค์มากขึ้นไปอีกนะพระองค์ก็ทำ ในในการรักษาโรคแล้วก็จริงๆแล้ว คำสอนของพระองค์เนี่ยคือถ้า คนเหล่านั้นนะไม่ได้มีใจที่ มืดบอดไปอ่ะก็ควรควรที่จะเข้าใจนะเพราะว่า พระเยซูก็ตอบ ว่าถ้ามีแกะของเขาตกลงไปในบ่อเนี่ยเขาจะไม่ช่วยเหรอนะแน่นอนว่าถ้าเขาตอบจากใจจริงๆเนี่ยเขาก็คงจะช่วยนะแต่คนเหล่านั้นไม่เลือกที่จะตอบคำถามของพระเจ้าอันนี้เป็นเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเวลาที่ พระเจ้าถามอะไรเราเนี่ย เราอย่าเพิกเฉยนะแต่ให้เราตอบพระองค์นะเราจะตอบพระองค์ในแบบไหนก็ตามนะแต่เมื่อเราเริ่มตอบพระเจ้าเรากำลังเข้าสู่กระบวนการในการที่ พระเจ้าจะเข้ามาเคลียร์พระเจ้าจะมาทำงานในชีวิตของเรานะหลาย เราหลายครั้งเมื่อพระเจ้าถามถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ดูนะเราเห็นว่าเมื่อพระเจ้าถามเนี่ย หลายคนที่สุดท้าย ผิดพลาดไปทำบาปเนี่ยเพราะว่าเมื่อพระเจ้าถามเขาไม่ตอบ เขาจิตใจเขาดื้อดึงจิตใจเขาแข็งกระด้างแล้วเขาก็หันไปตามตามใจตามความบาปตามเนื้อหนังของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นคาอินนะครับคาอินเนี่ย พระเจ้าก็ถามเขาพระเจ้าก็ทักเขานะตอนก่อนที่เขาจะได้ฆ่าอาเบลนะว่าเจ้าหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไมนะนะโกรธเคืองอะไรยังไงถ้าเจ้าแต่ทำดีเราก็เราก็รับเจ้าไม่ใช่หรืออะไรเนี้ยนะเราเห็นว่า เมื่อพระเจ้าถามพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าคาอินตอบพระเจ้านะว่าเนี่ยเราโกรธพระเจ้านะเราเอ่อโกรธอาเบลนะเนี่ยคือคือ ถ้าเราเลือกที่จะตอบพระเจ้าเนี่ยเรา เราพระเจ้าจะเข้ามาเคลียร์กับเราได้นะแต่หลายครั้งคนเราคือเลือกที่จะเมินเฉยต่อเสียงของพระเจ้านะคาอินในเวลานั้นก็เมินเฉยต่อเสียงของพระเจ้าแล้วก็จากไปแล้วสุดท้ายก็ไป ฆ่าอาเบลน้องชายในที่สุดนะครับมีถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราเราจะเห็นว่าหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายตอนเวลาที่พระเจ้าเรียกเวลาที่พระเจ้าถามนะฮะใน เนี่ยเมื่อคนไม่ได้ตอบ พระองค์เนี่ยสุดท้ายเขาคือเขาก็ไปทำตามใจทำตามความบาปของตัวเองนะในเวลานี้ก็เหมือนกันนะคนพวกปุโรหิตเหล่านี้คืออาจจะไม่ต้องตอบพระเยซูตรงๆก็ได้แต่อย่างน้อยเราควรจะใคร่ครวญคำถามของพระองค์แล้วตอบตัวเองในใจนะแน่นอนคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจที่จะตอบตัวเองในใจว่าเออถ้าเป็นเราเราก็คงจะช่วยนะแต่คนเหล่านี้ไม่สนใจที่จะ ฟังไม่สนใจที่จะตอบนะดังนั้นเมื่อพระเยซูทำการช่วยเหลือรักษาโรคในวันสะบาโตเขาก็เลยยิ่งโกรธเข้าไปอีกนะ ว่า เอ้ย เนี่ยไม่ไม่ฟังไม่รักษากฎเนี่ยอุตส่าห์มาเตือนอุตส่าห์มาห้ามแล้วก็ยังทำอีกนะแล้วก็เลยโกรธเคืองพระเยซูแล้วก็สุดท้ายหนักข้อไปจนถึงขั้นการไปปรึกษากันว่าจะฆ่าพระองค์ได้อย่างไงนะซึ่งแน่นอนว่าการความคิดที่จะฆ่า ผู้อื่นเนี่ยมันมันมันไม่ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้าแน่นอนนะฮะแต่คนเหล่านั้นก็คงจะมีข้ออ้างในใจว่าก็เป็นการฆ่าคนที่ทำผิดธรรมบัญญัติคนที่หมิ่นประมาทพระเจ้าเลยเป็นการ ฆ่าตามธรรมบัญญัตินะนะในธรรมบัญญัติใช่ไหมฮะใครทำผิดก็หลายครั้งก็จะมีโทษถึงตายนะคนเหล่านี้ก็ก็เลยไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับก็ ในชีวิตเราเห็นว่าหลายต่อหลายครั้งคนที่คิดว่าตัวเองชอบธรรมนี่แหละกลับเป็นเหตุ ในการที่ อาศัยความคิดที่ว่าตัวเองชอบธรรมเนี่ยไปตัดสินไว้พิพากษาแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะในเวลานี้ปุโรหิตที่แทนที่จะเป็นคนที่จะช่วยเหลือคนที่จะสำแดงความเมตตาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่มาคิดปองร้ายมาคิด เข็นฆ่าฆ่าฟันเสียเสียนะนะหลังจากนั้นเราเห็นว่าพระคัมภีร์ก็พูดถึงคำเผยพระวจนะนะครับในการที่ว่าพระพระเยซูก็ได้ เป็นไปตามคำพยากรณ์ไปตามคำเผยพระวจนะนะครับที่นะในคำเผยพระวจนะข้อนี้เนี่ยเราก็เห็นว่า เป็นคำเผยพระวจนะที่พูดถึงพระเยซูแต่ก็เราก็สามารถเรียนรู้ได้นะว่าพระเจ้าบอกว่าผู้ที่รักของเราผู้ซึ่งเราโปรดปรานเราจะเอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้นะฮะ แล้วท่านจะประกาศความยุติธรรมไปแก่บรรดาประชาชาตินะฮะ สิ่งนี้ สำเร็จใน ชีวิตในตัวพระเยซูแล้วนะฮะแล้วก็ มันไม่ได้จบแค่นั้นนะเพราะถ้าเราอย่างที่เราตระหนักอย่างที่เรารู้กันหลังจากพระเยซูเสด็จ ขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละ ลงมาให้กับพวกเรานะเพราะฉะนั้นบัดนี้เนี่ยพระวิญญาณที่ อยู่กับพระเยซูได้มาอยู่กับพวกเราแล้วนะหมายความว่า เราเองก็เป็นที่รักของพระองค์เราเองก็เป็นผู้ที่พระองค์ทรงโปรดปรานนะพระองค์จึงประทานพระวิญญาณของพระองค์ลงมาให้นะและเมื่อเรามีพระวิญญาณของพระองค์เราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่เหมือนพระเยซูเอง อย่าง สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยพระองค์มีหน้าที่ของพระองค์เราเองก็มีหน้าที่ของเรานะพระเจ้าก็บอกแล้วว่าเมื่อเรารับพระวิญญาณของพระองค์แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ประกาศความยุติธรรมนะเราเป็นผู้ที่ จะนำความช่วยเหลือออกไปนะนำพระคุณความรักของพระเจ้า ออกไปยังยังยัง คนอื่นนะฮะ นะ อธิบายข้อสิบเก้านิดนึงอาจจะเผื่ออาจจะงงว่าท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ร้องเสียงดังไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านตามถนน นะอันนี้อย่าไปตีความว่าอ๋อรับพระวิญญาณแล้วเราไม่ต้องไปประกาศตามถนนนะ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะในในในเวลาเนี้ยหมายความว่าคือเราเห็นว่าคือพระคัมภีร์มีความหมายว่า เขาพระพระเยซูจะจะไม่จะไม่ตะโกนจะคือจะไม่โต้แย้งในสิ่งที่ที่ในในการในการสิ่งที่พระองค์ทรงถูกกระทำนะฮะยกตัวอย่างเช่นตอนที่บรรดา พวก ปุโรหิตจับพระเยซูไปหาเฮโรดใช่ไหมจะให้ตัดสินเนี่ยเราเห็นว่าพระเยซูไม่ได้โต้แย้งไม่ได้แก้ตัวไม่ได้ทำพยายามพูดให้ตัวเองหลุดจากข้อกล่าวหาเลยนะพระองค์ไม่ไม่เถียงกับเขาไม่ร้องไม่อะไรนะเขาจะทำยังไงกับพระองค์ก็พระองค์ยอมให้ทำนะเพื่อเป็นไปตามแผนงานของพระเจ้านะพระองค์ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราบริสุทธิ์มาทำอย่างนี้กับเราได้ยังไงเฮ้ยอะไรเงี้ย ไม่ได้มีการ โต้แย้งไม่ได้มีการโต้เถียงไม่ได้มีการร้องนะไม่ได้มีการเถียงทะเลาะกับเขานะนั่นคือนั่นคือคำพยากรณ์ที่พูดถึงคือพระองค์ก็ยอมให้ให้มันเกิดขึ้นนะฮะ อืม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเพื่อที่พระองค์จะได้นำความยุติธรรม ให้มีชัยชนะและเราก็ได้เห็นว่าชัยชนะของพระองค์เนี่ยก็เกิดขึ้นจริงๆที่กางเขนนะเป็นชัยชนะที่อาจจะดูให้ดูแล้วเหมือนเหมือนเป็นความพ่ายแพ้แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นความกลับกลายเป็นชัยชนะเฉยเลยนะแล้วก็ได้กลายเป็นที่ที่บรรดาประชาชาติได้ฝากความหวังไว้กับพระองค์นะเหมือนเราทุกคนได้ฝากความหวังไว้นะเหมือนความหวังใจในเรื่องการ ที่พระองค์ได้ฟื้นคืนพระชนขึ้นและเราก็เป็นความหวังที่เราจะได้ ฟื้นขึ้นจากความตายด้วยนะนั่นคือความหวังมันเป็นความหวังที่บรรดาประชาชาติได้ฝากเอาไว้กับพระองค์ในการที่พระองค์เป็นพระผู้ช่วยกู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของ บรรดาประชาชาตินะฮะ นั่นคือพระคำที่เราได้อ่านกันไปในวันนี้นะครับเอเมนไหมครับ
พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ให้เรานั้นได้ เรียนรู้และได้เข้าใจความลึกซึ้งในพระวจนะของพระองค์มากขึ้นทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังสติปัญญาเรียวแรงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงเทลงมาในชีวิตของเราในแต่ละคนในเช้าวันนี้พระบิดาเจ้าไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือไปที่ไหนขอพระองค์ทรงตรัสกับเราขอพระองค์ทรง สอนเราให้เรานั้นได้ที่จะตอบพระองค์ให้เราได้จะฟังเสียงพระองค์ให้มากขึ้นด้วยพระบิดาเจ้าเพราะพระองค์ทรง เตือนเรานั้นพระองค์ทรงเตือนเราด้วยความรักพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงรักเราอย่างมากมายพระองค์จึงประทานพระวิญญาณ ของพระองค์มาอยู่ในชีวิตของเราพระบิดาเจ้า แล้วก็พระองค์ทรงอวยพระพรพี่นกพระบิดาเจ้าค่ะที่เขานั้นสละเวลา อันเล็กน้อยในช่วงเช้าที่เขานั้นได้มาแบ่งปันพระวจนะคำของพระองค์ให้เราได้เรียนรู้และได้เข้าใจกันมากขึ้นพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรพี่ตาม แม่บีมพี่เอสเตอร์ และ ทุกๆคนพระบิดาเจ้าค่ะในกลุ่มนี้ที่เขายังไม่ได้เข้ามาขอให้เขานั้นได้มีกำลังที่จะเข้ามาอ่านพระคำของพระองค์รวมกันทุกเช้าและอวยพรในยุ้งฉางของเขาที่เขาจะไม่ขาดสนสิ่งใดๆเลยพระบิดาเจ้าพระองค์ทรงอวยพรอับราฮัมอิสอัคยาโคบเป็นเช่นไรขอพระองค์ทรงอวยพรชีวิตของเราเป็นเช่นนั้นด้วยพระบิดาเจ้าค่ะให้เราได้ ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราเป็นเกลือและแสงสว่างที่จะฉายแสงออกไป ให้ผู้คนที่เขาได้เห็นพระสิริสง่าราศีของพระองค์ผ่านชีวิตของเราทุกๆคนด้วยพระบิดาเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ลูกอธิษฐานนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะเอเมน
เอเมน